สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กับผม NutserX อีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เราแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมหน้าเว็บไซต์กัน แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมแจกสัตว์เลี้ยงฟรีนะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับทุกคนอาจจะรู้กันมาแล้วนะครับว่าตัวเกมนะครับหรือว่าทางทีมงานเนี่ยมีกิจกรรมแจกสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ฟรีสองตัวนะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของคลิปอธิบายนะครับในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับสองตัวใหม่แล้วก็กิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้นะครับหลังจากที่เปิดตัวคลาสสามไปแล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะขออนุญาตฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยละกันนะครับ
Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus
อ่ะโอเคนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin นะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการฟาร์มการ์ดม่วงอยู่นะครับก็หวังว่ามันจะ drop นะครับสำหรับตัวมิโนทอร์นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าเว็บไซต์กันนะฮะอ่ะโอเคนะครับในส่วนของกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับที่เพื่อนๆได้ทำการ login ไปแล้วนะครับสำหรับการกดแชร์นะครับครบห้าครั้งนะครับจะได้รับสัตว์เลี้ยงสุ่มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genesis นะครับหรือว่า Nemesis นะครับก็เป็นสองตัวละครที่เราจะทำการได้รับฟรีไปเลยนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้แล้วนะครับสำหรับการอัปเดตคลาสสามด้วยนะครับก็กิจกรรมนี้นะครับผมมองว่าเป็นกิจกรรมโจมตีบอส เอ็ม วี พี ทั่วไปนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะแล้วก็ Polling Deck นะครับอันนี้ขอข้ามไปแล้วกันนะครับเพราะว่า Polling Deck เนี่ยมันจะมีในส่วนของกิจกรรมที่แล้วมานะครับเราเคยเล่นกันแล้วนะครับในส่วนของกิจกรรมอันนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดการ์ด Polling นั่นเองนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของเหรียญแมวในการเปิดนะครับแล้วก็ในส่วนของ Airship นะครับในส่วนของกิจกรรมเรือบินนั่นเองนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องไปดูกันคลิปนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมล่าสุดนะครับสำหรับกิจกรรมเนื้อเรื่องนะครับกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเดิน quest ทั่วไปนะครับแล้วก็ได้รับในส่วนของของรางวัลพิเศษนะครับอ่ะขออนุญาตเริ่มในส่วนของกิจกรรมบนสุดเลยแล้วกันนะครับกิจกรรมนี้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะฮะก็คือกิจกรรมที่เรานะครับจะต้องตามล่าหาตีบอส เอ็ม วี พี บอสนะครับก็จะเกิดทุกๆหกสิบนาทีนะครับหรือว่าสามร้อยนาทีก็มีนะครับอันนี้ก็เรานะครับจะต้องไปหาโจมตีบอสกันนะครับก็จะได้รับของรางวัลพิเศษนะครับมากมายเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงมี quest ต่างๆด้วยนะครับและก็ก็บอกได้เลยว่ากิจกรรมนี้ก็ดีมากๆนะครับสำหรับในส่วนของการตีบอส เอ็ม วี พี ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมแรกนะครับอ่ะไปดูกิจกรรม Polling Deck นะครับขออธิบายนิดเดียวแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นการใช้เหรียญแมวนะครับทำการสุ่มนะครับเมื่อเราได้การ์ดที่มีระดับดีนะครับเราก็จะได้รับของที่ดีขึ้นนะครับระดับการ์ดก็จะมีแตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็กิจกรรม Airship นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ากิจกรรม Airship นะครับเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันเลยอ่าโอเคนะครับในส่วนของกิจกรรม Airship นะครับหรือว่าเรือบินเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่เราสามารถทำ quest ได้แต่ละวันนะครับก็จะเป็น quest daily นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการใช้เซนีนะครับหรือว่าการตีบอสตีมอนอะไรต่างๆนะครับก็จะได้รับในส่วนของเฟืองนะครับแล้วก็ในส่วนของ Airship นะครับสามารถที่จะเอาเฟืองพวกนี้เนี่ยนะครับมาทำการบินนะครับซึ่งการบินเนี่ยเราสามารถที่จะเอาตัวในส่วนของ monster นะครับเข้าไปได้นะครับก็คือเหมือนระบบในส่วนของการฟาร์มนั่นเองนะครับโดยใช้เฟืองแล้วก็ใช้ monster หรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรานะครับเป็นทีมนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปในส่วนของ Airship นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะปล่อยนะครับในส่วนของการบอทเอาไว้ได้นะครับแล้วก็รอรับของรางวัลต่างๆนะครับของรางวัลต่างๆนะครับก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับให้เราทำการรอเวลานั่นเองนะครับเพื่อจะมารับของเท่านั้นเองนะครับก็เป็นกิจกรรมที่สามารถฟาร์มของได้ง่ายๆเลยนะครับโดยใช้สัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของระบบใหม่นะครับหรือว่าในส่วนของกิจกรรมใหม่นะฮะก็คือการสร้าง Airship นั่นเองนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะถูกใจในส่วนของกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับเราสามารถนำพวกเศษขยะนะครับมาเป็น Energy Chain ได้นะครับนี่ก็คือกิจกรรม Airship นะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าคุ้มแล้วก็ดีมากๆนะครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่มีอะไรทำนะครับก็เอาสัตว์เลี้ยงนะครับนี่แหละเอามาทำการฟาร์มได้นั่นเองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Airship นะครับแล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับก็สามารถที่จะไปโจมตีบอสได้ก็บอกได้เลยนะครับว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ทำให้เรานะครับต้องมีอะไรได้ทำอีกแล้ว <laughs> นะครับแล้วก็ได้รับของรางวัลฟรีไปนะครับก็ไม่ได้เติบโตอะไรขนาดนั้นแต่ก็ดีกว่านะครับที่ไม่มีนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ quest ต่างๆนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนาะก็จะมีรูปภาพประกอบตามนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ quest เนื้อเรื่องนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆทำเนื้อเรื่องไปนะครับหรือว่าเล่น quest เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า Story Line นะครับก็คือในส่วนของภารกิจต่างๆนะครับเราสามารถที่จะทำ quest ไปนะครับแล้วก็นี่ก็คือภาพต่างๆนะครับในการเดิน quest แล้วก็ได้รับของฟรีไปเลยนะครับบอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับซึ่งกิจกรรมประเภทนี้นะครับมันเคยมีอยู่แล้วนะครับตอนที่ก่อนหน้านี้นะครับก็จะได้รับของรางวัลตาม quest ไปเลยนะครับรวมถึงได้รับเฟืองแดงไปด้วยนะครับได้ถึงสองอันเลยทีเดียวนะครับใครที่แบบว่ารอรุ้นเฟืองแดงอยู่นะครับก็กิจกรรมนี้ห้ามพลาดแน่นอนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของกิจกรรมตัวละครใหม่นะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับก็คืออันนี้เลยนั่นเองนะครับสองตัวนี้นะครับ Genesis แล้วก็ Nemesis นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายละเอียดจะเป็นประมาณไหนนะครับไปดูกันเลยอ่ะโอเคนะครับในส่วนของตู้นะครับสัตว์เลี้ยงก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับบอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยสวยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Nemesis หรือว่า Genesis นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะเลือกอะไรนะครับผมก็เอาภาพวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูกันว่าตัวละครนะครับมันเท่แค่ไหนนะครับแล้วก็ใช้ใบสุ่มอะไรในการเปิดเมื่อเข้าเซิร์ฟเวอร์เรานะครับเขาจะเอาในส่วนของใบอะไรมาเปิดนะครับอาจจะเป็นใบสีแดงอันเดิมก็ได้ นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ skill ต่างๆนะครับแล้วก็รายละเอียดนะครับสำหรับในส่วนของตัวละคร Genesis นะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ skill ต่างๆนะครับบอกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่น่าเล่นนะฮะแต่ก็จะต้องใช้ในส่วนของ tier ที่เยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะต้อง มีเงินนะครับแล้วก็มีทรัพยากรในการอัพค่อนข้างเยอะนะครับรวมไปถึงตู้นี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นตู้ที่ได้รับตัวละครเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบนะครับก็คือสามารถที่สามารถที่จะได้รับในส่วนของ Nemesis และก็ Genesis เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่มีการหลุด rate ใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่รู้ว่าถ้าเกิดเข้าเซิร์ฟเวอร์เราแล้วนะครับจะมีหลุด rate หรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับการโจมตีต่างๆของตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยง Genesis แล้วก็ Nemesis นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของนกฮูกนะครับหรือว่าตัว Genesis นะครับร่างต้นๆนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะตัวละครที่อยู่ในหน้าเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นขั้นสิบอยู่แล้วนะครับก็ให้เรามาทำการอัพขั้นกันเองนะครับบอกได้เลยว่าตัวหนึ่งเนี่ยหลายแสนแน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนกฮูกขั้นสองขั้นสามอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็รูปแบบก็จะประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับก็จะแตกต่างออกไปด้วยนะครับรวมไปถึง status ต่างๆที่ได้มานะครับก็จะแตกต่างกันออกไปสำหรับตัวผมแล้วนะครับก็อยากได้ Genesis มากกว่านะครับเพราะว่ามันดูแบบน่ารักดีนะครับตัวสีชมพูด้วยรวมไปถึงรูปแบบ skill นะครับมีการทำอมตะได้ด้วยนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับนี่ก็จะเป็นรูปภาพแล้วก็วิดีโอต่างๆนะครับในส่วนของตัวละคร Nemesis นะครับก็บอกได้เลยว่าเท่มากๆนะครับเล่นคู่กับ Rune Knight นะครับใส่ปีกดำนี่คือแบบหล่อมากจริงๆนะฮะก็แนะนำนะครับสำหรับ Nemesis เนี่ยผมแนะนำว่าต้องใส่กับพวก Rune Knight หรือว่าใส่กับพวก พี เอ เค นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของนกฮูกนะฮะก็บอกได้เลยว่าดูน่ารักดีเหมือนกันนะครับก็จะมีนกฮูกขาวแล้วก็นกฮูกดำนั่นเองนะครับเป็นตัวละครสองตัวใหม่ที่เข้ามานะครับเราอย่าเพิ่งไปดูนะครับในส่วนของขั้นสิบนะให้มาดูขั้นแรกกันก่อนอันนี้ก็คือการ awake ขั้นที่สองนะครับก็บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับรวมไปถึงขั้นที่สามแล้วก็เป็นขั้นที่สี่ก็คือขั้นสุดท้ายนะครับบอกได้เลยว่าเท่มากๆนะครับผมจะนับเป็นสี่ขั้นแล้วกันนะครับไม่รวมสิบชั้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของตู้ตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ Nemesis แล้วก็ Genesis นะครับหวังว่าจะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็ลองไปแปลภาษาอังกฤษเอาดูแล้วกันนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการสรุปนะครับหรือว่าการ spoil ในส่วนของกิจกรรมใหม่ล่าสุดแล้วก็ตัวละครทั้งสองตัวนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงใหม่ล่าสุดนะครับก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิดอธิบายผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงปกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าข้อมูลมันมาน้อยจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ผม NutserX นะครับต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวัสดีไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ